ไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ย
เข้าบ้านมึงหาเข้าหาบ้านกูอันนี้ อย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวมันขโมยของบ้านกูหมด
โอเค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  โอเคคลิปกำลังอัดอยู่ อ่ะมาเลย มา
ท่อง
มึงมีเหรอกูก็มีมึงมานี่เลยไอ้นัดขายนัดไว้ขายนัดขาย
ท่อง ท่อง
อ่า
นัด
ท่อง
ไอ้เหี้ย
ขายนัดไว้ขายนัดขายนัด
อ๋อลุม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 
ขายนัด
โอ้เจอ
ลุมลุม
ขายนัด
เฟ่เต็มเลย
ลุม
ลุมลุมลุม
ว่าแล้ว
เฮ้ยมึงเปิด PVP ยังเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เออทำไมยิงกันไม่โดนเลยวะ
มึงเปิด PVP ยัง
เปิดละเปิดละขายนัดไว้ขายนัดขายนัดลุมอ้าวไอ้สัตว์
ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โหโดน
ยิงกูหาพ่อมึงเหรอ
มันคืออะไรวะสีเขียวอะ
ไอ้เหี้ยมึงลงกูเลยนี่หว่า
ไอ้บัสไอ้เหี้ยยิงกูตาย
ไอ้ชั่ว
กูยังไม่ทำ
ไม่รู้กูไม่รู้ใครคือใครไม่สน
ไม่สนกูว่าไม่สนใครตายวะไอ้ตูนตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิคิอ่ะคิคิ
ไอ้ตรงตายตรงตาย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 
อ้าวอะไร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 อาร์ตอะไร
ปากันจัง
อะไร อะไร
อ่า ตัวถ้า
ไอ้นัทก็ไอ้นัทเกิดแล้ว
บินตามมาได้ก็ตามมาสิ
ไอ้นัทเกิดแล้วเว้ยไอ้นัทเกิด ไอ้นัทเกิด
อะไรอะไร double kill double kill
โอ้ย เขียวเต็มเลยเฮีย
double kill
นั้นน้ำเงินบ้าง
เขียวเต็มเลยสัตว์
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
อ้าว ตกตาย
อ้าวไอ้บัสตกตายเว้ย
โอ้ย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 โดนเคียว
ท้ายเขียววะอย่าให้กูรู้นะ
นี่เข้าไปนี่
สี่
แหตาย
มึงก็ตายมึงอย่ามาพูด
กูก็ตาย
นี่
กูโดนไอ้บัสยำ
เฮ้ยมึงมีพึ่งด้วยเหรอ
โอ้ย
ย้ำเหรอ
วีดิ
ย้ำ
ยำยำ
ใครให้วะ
ฮะ
ใครให้วะจะไปมัน
มาให้มา
อ้าวน้องอาร์ตตาย
เอากูฆ่ากูฆ่ากูฆ่า มาเขาได้ปะ
โย่
นี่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 เรียบร้อย
โอ้ยนาน
อ้ามอ้าม
เหนื่อยกันลด
เลือดกูไม่ลด
เออเออเออ
เอื้อ
ใช้นี่แม่งเบย
ลมในบ้านกูเต็มเลยไอ้ชิ
นี่เข้าแม่งเบย
การคิดโยระเวง
เล่นที่อะไรเนี่ย มึงเล่นอะไรทำไมเป็นโล
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึง
นี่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 
เกิดมากูยังตาย
อ้าวไอ้ชิบะกูไม่ตายเลย
นี่
ใครตายกันบ้างวะน่ะ
ขอยึดชิป